สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ ประมาณเที่ยงเที่ยงค่ะ พาทุกคนมาเก็บเห็ดนะคะ ณ ตอนนี้เราอยู่ข้างถนนใหญ่ที่มีเห็ดเหลืองขึ้นเต็มเลยนะคะ ถนนสายนี้เป็นถนนที่รถวิ่งเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะดังนิดนึงนะคะเห็ดเปื้อนนิดนึง อันนี้ไปแล้ว อันนี้ก็ไม่เอาละ บริเวณนี้เขาเพิ่งมีการตัดหญ้าไปค่ะ เห็ดมันก็เลยค่อนข้างเปื้อนนะ เปื้อนเพราะว่ามีรถตัดหญ้าเพิ่งเดินผ่าน แล้วก็เห็ดก็เละก็มีค่ะ ตรงนี้เละเห็นไหมนี่ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเขาวิ่งผ่านตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เก็บไปแล้วก็ไปตกแต่งเลือกเอาเนาะ ไปเลือกไปตกแต่งเอาส่วนที่ไม่สวยเราก็กินเอง อันไหนสวยเราก็ขายนะคะ รถตัดหญ้ามาเขาก็ เขาก็ตัดแบบ ตัดแบบชนิดที่ว่าเนี่ย แบบเนี้ย เขาก็ตัดเป็น เป็นวงกว้างไปเรื่อยๆ แบบนี้ ก็คือไม่ได้ตัดแบบสวยงามน่ะ เขาตัดแบบไม่ให้มันรกเฉยๆเจออะไรขวางทางเขาก็เหยียบหมดอะไรประมาณนั้นน่ะ โชคดีว่าเห็ดเนี่ยมันอยู่เตี้ยค่ะ มันก็เลยไม่โดน ถ้าเห็ดอยู่สูงก็โดนหมดเหมือนกัน เห็ดโตเต็มที่ค่ะ ก่อนไปไทยมาดูละ ยังไม่มานะเห็ดกลุ่มนี้ พอกลับมาจากไทยเห็ดโตละ คือเขาขึ้นเร็วแล้วก็โตเร็วมากเลย ดอกแรกๆก็แก่แล้วด้วยซ้ำอยู่ใต้หญ้า เมื่อกี้ขับรถออกมาจากบ้านก็คิดอยู่ว่าจะไปไหนดี ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่าเวลามีจำกัด ไม่รู้จะไปทางไหนดี คิดไปคิดมา เอาตรงนี้เหรอวะ เพราะว่าตรงนี้แดดจัด ถ้าเห็ดมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะแก่ก่อน ก็เลยเออ ตัดสินใจมาตรงนี้ ใกล้บ้านด้วย สองดอก สวยค่ะ สวย เปื้อนหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำความสะอาด เก็บไปทำความสะอาดที่บ้านค่ะ เวลามีจำกัด แล้วก็เสียงก็ดัง เสียงรถดัง หนวกหูนิดนึง ถ้าเพื่อนๆรำคาญเสียงดังก็ หรี่เสียงเอานะคะ ไปแล้วมุมนึง อันนี้เดี๋ยวเราก็ใช้กรรไกรตัดออกเลย นี่ โอ้โห อันนี้หลุดมาเลย โดนเครื่องตัดหญ้า หลุดเลย อันนี้ก็โดนเหยียบซะเละเลย โดนเหยียบซะเละเลย อันนี้ อันนี้ไม่สวย อาการไม่ดี อาการล่อแร่ไม่เอาละ อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้หลบมุมอยู่ตรงนี้ อืม นี่ กองนะคะ ของกองนะ มีอีกไหมเอ่ย หรือว่าหมดแล้ว สงสัยจะหมดละ บางปีเยอะมากเลยนะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่ค่อยเยอะ อาจจะมายังไม่ครบ ไม่แน่ใจ ปีก่อนๆเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เท่านี้ก็ถือว่า เยอะอยู่ แต่มันไม่เยอะมากแค่นั้นเอง เออ เดี๋ยวพออยู่ไปสักพักนึงเนี่ย เดี๋ยวสักแป๊บนึงยุงมันจะมา แปลกนะ ยุงเนี่ย มันได้กลิ่นมนุษย์นะ พอมันได้กลิ่นมนุษย์มันก็มา โดยเฉพาะเวลาเรามีเหงื่อเนี่ย เวลามีการ มีอากาศร้อน เวลามีเหงื่อออก ยุงมันจะมา เหงื่อออกปุ๊บเอาละ ยุงมาละ อันไหนไม่ค่อยสวยกินเอง อันไหนสวยอยากจะขายก็ขาย ไม่อยากขายก็เก็บไปกินเองเหมือนกัน อ่ะ เรียบร้อยค่ะ กลุ่มแรก เดี๋ยวเราจะเข้ามาหาข้างในละ จะได้ห่างไกลจากรถหน่อยนึง เสียงดังมากเลย อันนี้ยังเล็กอยู่นะ ไม่เอา ไว้รอบหน้านะจ๊ะ เอาตรงนี้ก่อน อันไหนเล็กเอาไว้ก่อน เอ้า ใบบัง ใบต้นไม้บัง ใบไม้บัง นี่ค่ะ เล็กๆอีกเยอะเลย เอาไว้ก่อน นี่ก็เต็มเลย เอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดินสำรวจตรงนี้นิดนึง ปกติมันมีอีกนะ แถวเนี้ย ดูสิ มันมาหรือยัง มันมาหรือยัง มาแล้วนะ มาแล้วนะ แต่ยังเล็กอยู่ เอาดอกใหญ่มาก่อน นี่เล็กๆเต็มเลย นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ เท่าไอเนี่ย เท่า เท่ากระดุม เล็กเอาไว้ก่อนนะ ยังเล็กอยู่ เลือกเก็บเอา อันนี้เก็บได้ละ อันนี้ก็ได้ละ อันนี้ก็โอเค โห เล็กๆเต็มเลย เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งอะมาอีก อืม แถวนี้เยอะอยู่นะ แต่มันเล็กอะ ทีนี้ก็ไปกองรวมกันแล้วตัดขาค่ะ เมื่อกี้เรามาจาก ตรงนี้ ฝั่งนี้ นี่ อ่ะเท่านี้ แก่ไปเยอะเลยกลุ่มนี้ รุ่นแรกสุดอะแก่ ไอ้รุ่นหลังๆที่เพิ่งขึ้นมาเนี่ย ยังเล็กอยู่ ไกลมากเลย สองดอกนี้เอาไว้ก่อนนะ เล็กเกินค่ะ ไซส์ไม่ได้มาตรฐาน <laughs> ไซส์เล็กเกิน ยาออกก่อน เดี๋ยวเห็ดเสียโฉม นี่ สวยงาม สวยงาม โอ้ยในรู ขดกันอยู่ในรูหลายดอกเลย นี่ โอ้เล็กๆ เอาไว้ก่อน เล็กเอาไว้ก่อน โห ดูขาเนี่ย โห ขาใหญ่มากเลย ดอกเดียวค่ะ นี่ เชื้อเต็มเลย อ่ะ ปิดไปนิดนึง กองไว้ตรงนี้ก่อน ขายาวอ่ะ อุ้ยนี่งามค่ะงาม สามดอกงามๆ เห็ดผึ้งค่ะ หมวกส้มขาลาย ดอกเดียวโดดๆ บานละไม่เอาละ ให้เขาอยู่ตรงนี้ดูเล่น เก็บไปดูเล่น ตรงนี้ก็เหมือนจะมีเห็ดผึ้งอีกนะ ครอบครัวเห็ดผึ้ง แก่และทุกดอกค่ะพากันแก่ พากันบานพากันแก่ ดอกเดียวโดดๆ หน้าตาเหมือนเห็ดปลวกนะ อืมเห็ดปลวกนะเนี่ย เอาแต่ดอกตูมมาพอ เพราะว่าตอนนี้เห็ดในช่องแช่แข็งจากปีก่อนยังมีอยู่ ปีนี้ก็จะต้องเลือกกันนิดนึงนะ เน้นตูมค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่เก็บ เน้นตูมและสวย ดอกนี้ไม่แน่ใจ เออมันก็ยัง โหดูนี่โบเลย เก็บเสร็จโบเลย โอ้โห นี่ค่ะเรียงไซส์มาเลยสี่ไซส์ อันนี้ก็อีกดอกอันนี้เห็ดปลวกนะ ริมครีบลิงเห็ดปลวก นี่ เห็ดปลวกงามๆสี่ดอกเรียงไซส์ ห้าดอกสินี่ ดอกพี่ใหญ่ไม่เก็บนะคะ เรียบร้อย สวยงามค่ะสวยงาม นี่ รู้สึกปีนี้เห็ดขายาวนะ ป่านี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ สามดอก ดอกเล็กๆก็มีนะ ตรงนั้นเล็กๆ นี่เล็กๆเต็มเลย อีกสักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ โอ้ขาขาว ขาขาวค่ะขาขาว โอ้สามดอกงามๆอยู่ในรู อยู่ในหลุมอยู่ในรู ใต้หญ้า เกือบมองไม่เห็นนะเนี่ยดอกนี้ นี่ค่ะ ดอกนึง นี่ เกิดมานานแล้วนะเนี่ย อืม อืมดอกนี้สวย อ่ะอัปเดตตะกร้าล่าสุด ไม่เยอะแต่ก็ได้นะ ครอบครัวเห็ดผึ้ง นี่ดอกแม่อยู่นี่ ลูกๆก็อยู่นี่ นี่น้องเล็กอยู่นู่น น่ารักมากเลย ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผึ้งหวานนะ แต่เป็นผึ้งขาลายค่ะ ผึ้งขาลายอีกสองดอกค่ะ ดูเฉยๆนะคะ สรุปผลงานเห็ดเมื่อวานกับวันนี้นะคะ วันนี้ได้มาหน่อยนึงก็เอามาเติมของเมื่อวานนะ ในถุงนี้ จะขายเย็นนี้นะคะ ส่วนในถุงนี้ เป็นเห็ดที่ไม่ค่อยสวยหรืออาจจะมี มีมุมใดมุมหนึ่งที่มันไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีการตัดแต่งนะ ก็คือมันไม่เต็มดอกนั่นเอง ก็แยกออกมาสำหรับทำกินเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดปลวกของวันนี้ ส่วนเห็ดดินเมื่อวานทำกินแล้วนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เก็บเห็ดบ่ายวันอะไรเอ่ย วันจันทร์เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ